ฮ่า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 ทั้งไข่พะโล้และไข่เยี่ยวม้ากำลังกัดกินหมาโปเกมอน <laughs> ไม่ใช่ฮะจริงๆก็แค่หาอะไรทำระหว่างรอน้องๆเข้ามาดูคลิปพี่เท่านั้นเองคงเห็นกันอยู่แล้วนะว่าเราเป็นไข่ที่มาพร้อมกับ skin ไข่เยี่ยวม้าสุดน่ารัก <laughs> ใครไม่ชอบกินไข่เยี่ยวม้าบ้างฮะยกมือขึ้น เราชอบนะ อร่อยดีโดยเฉพาะเมนูผัดกะเพราไข่เยี่ยวม้าโอเค นอกเรื่องกันเกินพอละ ในวันนี้เราจะทำการเล่นลุงไข่พะโล้ของเราทั้งหมด 8 คนด้วยกัน หรือก็คือ 4 ฟองนั่นเอง แน่นอนอยู่แล้วว่า ticket ก็ต้องเป็น ticket ประจำตัวของเขาที่เอาไว้แค่ไฮไลท์หาตะกร้าไข่เท่านั้นเอง เป็น ticket ที่มีประโยชน์แค่ตอนอีเวนต์เท่านั้นนะเนาะ ส่วนอีกอันหนึ่งวันนี้เรารู้สึกว่าเราอยากจะเสี่ยงโชคซะหน่อยก็เลย lucky coin แล้วกันนะ มันจะทำการให้ boost 12% แบบ random ในชั้นต่อชั้นนะฮะ มีเพียงแค่นี้แหละ ไปกันเลยดีกว่า โอ้โหไฮไลท์ไข่ไม่ใช่เหรอทำไมไม่เห็นไฮไลท์เลยวะ ยังไงอะ ไหนคือไฮไลท์ไข่อะหรือว่าแถวนี้ไม่มีไข่เหรออู้เจอหนึ่งเครื่องป๊อกหนึ่งหนูขอป๊อกเลยดิโอ้ยป๊อกหนึ่ง <laughs> ป๊อกได้ไหมจ๊ะโอ้ย คอนไม้มาโอ้ยทำไมต้องเป็นเราอะคนอื่นก็มีไม่เอาไม่เอาแต่ไม่น่าจะหมดแล้วจะหมดแล้วอุ้ยเจอใครแล้วไม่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  อ้าโจจะจุดกะไม่นะไข่เยี่ยวมา ป๊อกหนึ่งเนี่ยป๊อกไหมจ๊ะ ป๊อกสอง <laughs> ตอนป๊อกมันคลอดไวเลยนะทุกคน ถ้าช่วยกันป๊อกดีๆเนี่ย อาจจะผ่านชั้นนี้ได้อย่างว่องไวโดยที่ไม่โดนกัด <laughs> ไม่ทันแล้วมันโดนกัดไปแล้ว <laughs> อ้าวเสียสองเครื่องแล้ว ไปรอหน้าลิฟต์เลยได้ไหมโอ้โหไอแพมเพิร์ดเหรอ เราว่าไข่เยี่ยวม้านั่นโดนแน่ๆได้ยินเสียงเลย แล้วจะว่าไปชั้นนี้เราได้ boost อะไรอ่ะ มันต้องเป็น boost 12%ได้ skill check กว่าทุกคน ไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่เลย เราเอาแต่ป๊อกเท่านั้นอ่ะ โอ้โหโดนอีกแล้วเหรอ โอ้โหแต่ละคนไข่แหวงกันหมดแล้ว แต่นี่ทุกคนลุงเขาเป็นผู้ชายจริงๆเหรอทำไมลุงเขาถึงมีดอกไม้ติดแบบน่ารักขนาดเนี้ยลุงเขาจะหวานแหววเกินไปไหมอ่ะฮะเราขอเรียกลุงว่าเธอได้เปล่าอ่ะ <laughs> ยอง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  ดึงดึงอ๋อมันไฮไลท์เฮ้ยทุกคนโอ้โห ตะกร้าไข่อยู่ไกลมากป๊อกอะจ๊ะป๊อกไหมจ๊ะป๊อก <laughs> ป๊อกไหมจ๊ะ ป๊อก แล้วก็ปั่นยาวๆ เรียบร้อยได้เวลาไปเก็บตะกร้าฝั่งนี้หนึ่งอันก็ฝั่งนั้นหนึ่งอันเนาะมีใครอยู่ไหมครับนั่นไง งับอุ้ยป๊อกหน่อยขอป๊อกหน่อยป๊อกบ้างป๊อกบ้างเอ้ย ป๊อกเอ้าเสร็จเลยเหรอมีไหมอะอยากป๊อกเองอะนั่นไงนั่นไงไปป๊อกกับเขาดีกว่าไอ้เตมิน่ารีเตมิน่าขอป๊อกหน่อยขอป๊อกหน่อยเนอะอุ้ยหนูคนนี้เหลือหัวใจแล้วอะ <laughs> โคตรไวเลยแล้วท่านี้ทวิตเตอร์คือตัวอะไรนอกจากมาเหลี่ยมแล้วไม่มีตัวอื่นเหรอฮัลโหล อ๋อยาตาโอ้โหและกัดไข่ทุกฟองที่เดินผ่าน <laughs> ทุกคนดูนี่ตอนเลือกการ์ดอะหน้าแบบลิ้มเลย8ไข่ <laughs> อู้ แม่แวววาวเราไม่สนใจเธอหรอกเราเย็บขโมยของมาช่วยป๊อกแล้วหนูขอป๊อกหน่อยดิรู้จ้ะพี่ขอป๊อกหน่อยจ้ะ น้องมาให้ป๊อกอยากป๊อกอ่ะขอป๊อกหน่อยโหได้ยินเสียงป๊อกนี่แน่แล้วก็ป๊อกนี่ด้วยขอป๊อกหน่อยจ้ะไม่ขอป๊อกหน่อย ป๊อก ป๊อก <laughs> ป๊อก <laughs> อ้าวเอาทิ้งเครื่องกันเลยทีนี้ป๊อกกันเสร็จแล้วก็ไปไม่กะปั่นกันแล้วดิคือกะแค่ป๊อกกันแล้วทีนี้ โอ้ลืมแม่แวววาวเวนก็ว่าทำไมไม่ป๊อกกันแหลกไปเลยหนึ่งโอ้ my god เจอแหละ ขอเข้าหน่อยได้ปะ
What?
ลืมสิ่งที่เกิดขึ้นไปให้หมดเหอะซะว่าไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเริ่มกันใหม่ อ้าวผีเสื้อรุ่นเก่าอีกตัวเป็นกระต่ายจ้อยอยากจะป๊อกด้วยแต่ไม่ไหวโอ้ยใช่ขอหน่อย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  นี่แน่มันขึ้นเยอะมากเลยนะทุกคนพอร่วมกันป๊อกเนี่ยแบบมันไวไวดูดิแล้วก็ <laughs> แล้วแค่ป๊อกเนี่ยพอละเราก็ไปเก็บไข่ไม่ปั่นด้วยเป็นไงอุ้ยแม่ให้ปั่นจริงจังคือยังไงอ่ะคือจะป๊อกกันอย่างเดียวแล้วเหรอเราก็อยากป๊อกเหมือนกันอ่ะป๊อกเครื่องนั้นดีกว่าโอ้ไม่สนใจเราเลย ป๊อกเฮ้ยอันนี้ยังไม่ได้ป๊อกเลยขอป๊อกหน่อย ป๊อก ป๊อก <laughs> ป๊อกไปป๊อกมาทำไมรู้สึกว่าเครื่องมันไม่เสร็จวะทุกคน นี่ปั่นแล้วฮะพอ <laughs> อีหนูคนนั้นจะแหลกไหมนะโอ้โหไปคู่ขนาดนี้น่าจะยังรอดอยู่ ไปป๊อกด้วยอาจารย์มีการใช้คู่ป๊อกตามไปพนันอย่าบอกนะว่าไม่ได้ป๊อกป๊อกไปจ้ะ ป๊อกเลยเอ้ยป๊อกก็ใช้ jumper มันไวขึ้นใช่ไหมการสลับกันป๊อกแบบเนี้ยวิ่งไล่หาเครื่องป๊อกนี่เสียงป๊อกที่ไหนแปลว่าตรงนั้นเราต้องไปเอ้าสี่แล้วเหรอป๊อกไปไม่กี่เครื่องเองเฮ้ยอันนี้อยากได้อ่ะ โอ้ พวกหนูๆเอาไปเลย no มีคนเอาไปจริงๆโดยที่เราไม่ต้องทำอะไรแค่สุดท้ายอยู่ไหนอ่ะอาจจะเป็นเครื่องที่เรายังไม่ได้ป๊อกแล้วอยู่ไหนอ่ะ <laughs> ตัวไหนเธอไม่ได้ไปบ้างแถวนี้เหรอ นี่ไงโอ้โหไม่มีใครมาปั่นเลยครับทุกคน <laughs> นี่สินะการที่ทุกคนเอาแต่ป๊อกกันอย่างเดียวไม่กะปั่นให้เสร็จมันก็ <laughs> อุ้ยน้องเข้ามาอ่ะป๊อกเลย นั่นแล้วเราก็ไปแล้วมีใครตามมาหรือเปล่าไม่มีเราลุงเข้าลิฟต์ได้หมดเวลางานแล้วจ้ะเอกสองหันก็จะ10แล้วจ้าทุกคน นี่แน่อาจารย์เอาไปเลย เรามาแค่เพื่อเคาะเท่านั้นแหละขอเคาะหน่อยดิ แค่นี้เอาไป เครื่องนี้ยังไม่ได้รับการเคาะจากเราขอเจิมหน่อยอันนี้เนี่ยเอาไปโอ้โห ง่าเดินตามด้วยง่า โอ้โหเขาคิดลูกอม speed เลยฮะทุกคนพยายามหนีเรากันเหรอ ไม่ยอมหรอกนะนี่แน่ นี่แน่ตามไปโอ้ยโอ้ย ไม่เอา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  เงี้ย หลุดเฮ้ยน้องคนนั้น พี่ขอโทษนะถ้าโดน <laughs> ไม่โดนใช่ไหม อู้มีคนโดนนะฮะเงี้ยไข่โยมาระวังเรียบร้อยไข่โยมาโดนครับไปแล้วนอนตามกันเป็นพวนแต่ว่าเราไปปั่นดีกว่านะฮะเดี๋ยวเขาจะหาว่าเป็นเพราะเรา ป๊อกอ้าวเสร็จเลย stamina มันขึ้นช้าจังเลยอ่ะ เฮ้ยยายเขากำลังวิ่งมา เฮ้ยเฮ้ยไม่ไม่ไม่ ขอเข้าลิฟต์กันเฮ้ย stamina พอดี โอ้หลอดตายตั้งแต่เปลี่ยนเป็นรองเท้าก็รู้สึกว่าน้องๆเขาจะเล่นสะดวกขึ้นนะเนี่ยแม้จะมีโดนงับอยู่บ้างแต่ก็ยังไม่มีใครร่างแหลกไปโฮไปไปเลยเขาอยู่ตรงนู้นกันไม่ใช่เหรอนั่นน่ะเขากำลังวิ่งวนเอ้าเสร็จแล้วไปแล้วฮะเงเราต้องวิ่งแซงเขาไม่งั้นเราจะกลายเป็นตัวเด่น ใครโดนงับวะ ไม่นะไข่เยี่ยวม้าเหลือเท่าไหร่น่ะหนึ่งหัวใจเท่านั้นเองปกป้องปกป้องเพื่อนเงี้ย เงี้ยเอ๊ะเงียบจังมีอะไรอ่ะโอ้โหไม่มีดอกไม้ตรงพื้นแบบนี้ก็แปลว่าไม่มีตัวอะไรดีๆดิ วิ่งป๊อกดีกว่าเงี้ยอ่ะป๊อก เสร็จหนึ่งเครื่อง แล้วตรงนี้ยังไม่ได้รับการป๊อกนี่ไม่อย่าเพิ่งจุดเสร็จพี่ขอป๊อกก่อนอ้าว อดป๊อกเลย เฮ้ยก็นั่นไงขอป๊อกหน่อยอ้าว แล้วสุดท้ายอยู่ไหนขอป๊อกหน่อย เฮ้ยตกใจหมดแต่เขาไม่เห็นเราเนาะด้วยความที่ stealth เราเท่ากันเขาก็จะไล่ตามคนเดิมขอป๊อกหน่อยป๊อกยังวะป๊อกป๊อกเอามันไม่เห็นป๊อกเลยอะเออเจ้าเกิดอะไรขึ้นตรงนี้เนี่ย ทำไมต้องตามเราเราทำอะไรให้เธอเฮ้ยเขาข้างหลังเราโดนงับรัวๆเลย อาจเกิดการอะไรก็ได้ไหว เงี้ยเงี้ยเงี้ยลอดลุงไฮบโลปึ๊บลอดเฉยว่ะเอ๊ะทำไมมันเหลือไม่ครบ8อีกคนอยู่ไหนอะเฮ้ย ไอ้น้องอยู่ไหน ไม่ ต่อหน้าต่อตา ไข่พะโล้หายไปหนึ่งแล้ว อู้ การเสียสละของไข่พะโล้หนึ่งซีก ชั้นนี้ไฟก็เลยดับเลยแงบแงบ แป๊กแป๊กโอ้ยหมดแป๊กแป๊กโดนเข้าไปหนึ่งทีเต็มๆสัญญาณของน้องยังไม่ไหวนะพี่นะครับพี่เนี่ยหนีเก่ง โอ้ยมีคนโดนอีกแล้วตรงนี้มีเครื่องไหมอะมันเป็นโล่งขนาดนี้มันเป็นไปไม่ได้เออเป็นไปจริงหมดทุกคนตรงนี้ไม่มีเครื่องสักเครื่องเลยแล้วมันมาอยู่ไหนกันหมดเดี๋ยวต้องอีก6เครื่องอะ หนึ่งเครื่องตรงนี้อันตรายเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมป๊อกให้ครับนี่แน่แล้วจะมีใครมาสานต่อการป๊อกของเราไหม เฮ้ยใครเห็นป๊อปปี้ สีเราเหมือนกันเลยนะดูดีๆเหมือนกันเลยชมพูฟ้าอย่างเงี้ยเราก็คือเผ่าพันธุ์เดียวกันนั่นแหละเผ่าพันธุ์ไข่เยี่ยวม้าไง เสร็จแล้วอ่าฮะอ่าฮะมืดจังเลยมองอะไรไม่เห็นเลย โอ้ย ตรงหน้าเราเลย ห้องนี้ก็ไม่มีเครื่องเหรอ มันอยู่ตรงไหนอ้าวโอ้โหทำไมเมื่อกี้ไม่โดนมันน่ะน้องๆจ๋าเอาไปสิพี่ยกให้ อย่ามานะแต่ไม่ได้เหลือแค่นี้แล้วอย่านะไม่วนตรงนี้ได้ไหมไปวนที่อื่นได้ไหมอ่ะเราเหลือแต่ไม่ได้แค่นี้เฮ้ย แล้วก็ป๊อก อ้าวไม่ได้ปล่อยอ้าวปล่อย ป๊อก อ้าวมีตอนนั้นอีกเครื่องนี่หว่า เอาป๊อกหน่อยครับ ป๊อกป๊อกจนเสร็จเลยเงี้ย วู้ฮู้ มาแล้วทุกคนแล้วเท่าไหร่เอ้าทำไมหายไปอีกหนึ่งอะ ไข่เยี่ยวม้าหายไปตอนไหนไม่เห็นรู้เรื่องเลยอู้ อู้ อู้ อีแบบนี้เราจะไปร่างแหลกที่ชั้นไหนครับเนี่ย20หรือเปล่าโอ้แม่แวววาวอีกแล้ว ประสบการณ์ตรงเธอทำเราร่างแหลกเป็นรอบหนึ่งแต่รอบนี้มันจะไม่มีอีกต่อไป เอ้ยนั่นไข่มันอะใช่ไข่ครึ่งซีกทำไมประกบเป็นตัวกำแพงเกิดอะไรขึ้นเป็นซึมเศร้าเหรอแม่แวววาวต้องการอยู่คนเดียวแล้วโอ้โอ้ไข่เยอะมาระวังอย่าวิ่งมาทางนี้นะอย่านะผมกำลังปั่นอยู่อย่างว่องไว เย่เสร็จแล้วยายกุ้งประกบกับไข่ไม่อร่อยหรอกบอกไว้ก่อน มันคาวกับคราวน่ะไปประกบกับของหวานเถอะนะไปยายตรงนั้นมีคนวิ่งอยู่แล้วก็ไปตรงนี้ดีกว่า ข้างหลังมีไข่พะโล้อีกแล้วเหรอเนี่ยไข่พะโล้ที่กินเปลือกเปื้อนราวกับเคลือบช็อกโกแลตส่วนเราก็มุ่งมั่นปั่นต่อไปนะฮะเป้าหมายของเรารู้อยู่แล้ว20ชั้นเฮ้ย น้องคนนั้นจะโดนไหมหลุดตัวนี้หลุดฟับหันไปหาน้องเขาแล้วก็เงอะจะมีใครโดนไหม กดก่อนเลย <laughs> เราก็จะไม่โดนอะไร ไอ้กุ้งโหช้าอีกไงกุ้งไปด้วยดิหนูหนูกุ้งไปด้วยหนูหนูวายมาเชิบเชิบ มันตามมามันตามมา ตามมามันตามมาจริงจังเลย รีแต่มีนะ ก็สุดท้ายแล้วฮะเราก็จะไปชั้นที่15กันเฮ้ยเดี๋ยวนะอย่าเพิ่งจุดนะจุดตอนนี้ก่อนที่มันจะวิ่ง อ้าว เงียบเฉียบอ้าว อยู่ไหนอะ อ๋อ โอ้โหดีนะตามคนนั้นแต่เขาเหลือหัวใจเดียวตามเรายังจะดีสักกว่าไม่ น้องคนสุดท้ายที่จุด โดนแน่ เฮ้ยหัวใจเดียวเปล่ายังนะครับผมโอ้โห อุ้ยหมดอนาคตแล้วป้าแบบเนี้ยไม่น่าจะมีเมนถึง2ตัวในชั้นนี้โอ้โหไข่พะโล้กับผีเสื้อ ตัวอีเวนต์หมดเลยนะแต่อยากได้เป็นเมนนะฮะทางใครทางมันได้ไหมอ่ะเอาหนูป๊อกไหม เราจะป๊อกกันอยู่หรือเปล่าเอ้าเหลือหัวใจเดียวคนนึงแล้ว โอ้ยกุ้งเอ้ยถ้ามาโดนนี้ก็เดี๋ยวน้องเขาก็โดนสิว้าว จิตใจเรา <laughs> พอมีไข่เหลือน้อยแล้วมันไม่ค่อยได้ยินเสียงป๊อกแล้วฮะทุกคน น่าจะเป็นวนเวียนป๊อกกันไม่ได้แล้ว <laughs> มีอยู่กับใครอะหรือว่ามีใครล่อวีอยู่หรือเปล่าโอ๊ยอย่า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 ทำแบบนี้ไม่เอาเฮ้ย อ๋อ กดเลยเดี๋ยวโดนเราไว้ไหมครับน้องมีกดอีเจ็บปะเท่าแล้วเราก็ตามไปดูซิว่าน้องเกิดอะไรขึ้นกับน้องเขาน้องเขาจะรอดหรือไม่ใครพอรอดอันนี้เจ็บหลังแล้วว้า น้องเขาไปไหนแล้วน้องเขาไปนู่นแล้วแต่วีเขาตามอยู่ยายจริงๆแล้วเราแค่มาช่วยน้องเขาแค่นั้นแหละเราสังเกตได้เลยว่าน้องเขากำลังจะโดนงับแล้ว เอามีน้องคนนี้อยู่ตรงนี้เหรอโอ๊ย ขอโทษที่มาตรงนี้ไม่คิดว่ามีคนซ่อนตัวอยู่ ใจไม่น่าใจไม่น่าจะหมดแล้วฮ่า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 สามเครื่องอยู่ไหนกันนะเอ้าแต่ก็ไข่นะยังไม่ได้เก็บหรอได้ครับเดี๋ยวไปเก็บไปครับผมตรงนี้ปะ ไม่ใช่ เอ๊มันแท้ตรงนี้ไม่ใช่เหรอ โอ้ ไม่เห็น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  ไม่เห็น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  ไม่เห็นก็บ้าแล้ว <laughs> โดนเต็มๆเลย เอ้ายังตามต่อ คุ้มค่าหรือไม่อ่ะ นี่ไงนี่ไงเจอเครื่องแล้วไม่มีใครปั่นเครื่องนี้เลยอ่ะเครื่องที่6ปั่นตั้งแต่จุดเริ่มต้นไอ้กุ้งแล้วเครื่องสุดท้ายอ่ะอยู่นั่นไงจุดเลยหนู จุดบล็อกเดียวบล็อกเดียวเท่านั้นแล้วก็ไปกัน บล็อกไปเลย ไม่สนใจอะไรแล้วเอ้ยทำไมกระปบงั้นอ่ะ เร็วเร็วเร็วเดี๋ยวก็โดนงับหรอกไอ้หนูระวังระวังโอ้ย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 แต่ไม่น่าหมด เฮ้ยอย่า อู้โดนแทนเรา รอดตายปุ๊บคนนั้นอย่าบอกนะว่า รอดมีคนสุดท้ายอยู่ที่ใครอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนน้องคนสุดท้ายน้องไข่เยอะมาเร็วอ้าว ไปล่างแหลกอยู่ไกลๆแล้วตั้งเป้าไว้20ชั้นมันจะไหวไหมเนี่ยยาเราหมดแล้วอ่ะเอาบล็อกเลยหนู ทุกคนฮะมีไซบีเรียนพันทางอยู่ในชั้นนี้ด้วยอ่ะ ให้ตัวเนียนเนียนทุกคนเนียนสี่คอดเนียนไปกับไม้เลย <laughs> เติบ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  อ้าวกำลังเต้นโอ้โห เนี่ย โอ้หนึ่งทีสองทีเหลืออีกทีเดียวน้องจ๋ามีใครอยู่แถวนี้ไหมจ๊ะช่วยเราหน่อยช่วยเราหน่อย เราจะไปแล้ว ยังไม่ไปทุกคนยังรอดอยู่ห้องที่เราปั่นอยู่ได้เป็นห้องที่ดีนะฮะไม่ค่อยมี Twisted เข้าเท่าไหร่โอกาสรอดในห้องนี้สูงอยู่ห้องนี้ยาวๆเลยได้ไหม ไม่อยากออกไปข้างนอกแล้ว น้องคนนั้นใช่ไหมนั่นคือน้องใช่ไหมโอเคน้องไคยามานะฮะ เดี๋ยวเขาก็ไปปั่นเครื่องนั้นแล้วก็ปล่อยน้องเขาปั่นไป ส่วนเราก็จะไปปั่น ไม่เห็นหรอกไม่เห็นหรอก เนียนเนียนเนียนทุกคนเนียน เนียนมากเลยเงาโอ้โหมีชนแต่ยังได้อยู่ เยอะหลุดไหมสะบัดให้น้องเข้าไปหนึ่งที น้องรับกรรมไปแทน ไอ้หนูคนนั้นมารับกรรมนี่หน่อยเอาไปเลย โอ้ขอบคุณมากหนูเบคอนเอก แต่นั่นที่เรากะจะสังหารน้องหนึ่งทีแท้ๆแต่น้องเขากดรับไปเองแต่เราก็ยังไม่รอดอยู่ดีครับทุกคน ได้เวลา CC เฮเวกันอีกแล้วหลังจะปล่อยให้น้องเขาเล่นไปสักพัก 18 ชั้นฮะทุกคนกับไห่พาโร่คนเดียวที่ยังเหลือรอดอยู่ว้าไม่น่าเชื่อเลยว่าน้องเขาจะเล่นมาได้ไกลขนาดนี้ส่วนห้องไดโนเสาร์หลังๆเราไม่เจอเลยว่ะอ๋ออาจจะเป็นเพราะหลังๆเราไม่ค่อยถึงชั้นที่16หรือเปล่า <laughs> ฝีมือมันตกนะแล้วชั้นนี้ทวิตเตอร์มีอะไรบ้างอ่ะมีมาเหลี่ยมมีลูกโป่งเน่าส่วนน้องเขาโอ้โหฟาร์มของแหลกเลย พออยู่คนเดียวมันปั่นลำบากกันเนาะเข้าใจได้แหละอย่าบอกนะลุง โดนหนึ่งทีวิ่งแล้วสิหลุดไหมเก็บโค้กไหมไม่เก็บแล้วมีของดีไปแล้วไอ้เดี๋ยวผีเสื้อโอ้โหเวลาเราโดนผีเสื้อนั่นงับแน่ๆ และนี่ก็ได้ เดินอยู่ดีเปิดระบบสมาชิกระบบที่ว่าจะอยู่ตรงนี้เลยนะเมื่อทุกคนกดเข้าไปจะมีให้เลือกอยู่3 tier ด้วยกันทุกคนชอบแบบไหนเลือกได้เลยนะฮะเมื่อทุกคนทำการสมัครสมาชิกเรียบร้อยแล้วสิ่งที่ทุกคนจะได้รับนะฮะก็คือป้ายสนับสนุนด้านหลังชื่อของทุกคนเป็นรูปเจ้าตัวนี้เลยที่จะเริ่มตั้งแต่1หางไปจนถึง9หางพร้อมกับอีโมจิที่มาจาก Dandy's World แบบน่ารักน่ารักเลยนะใครที่สนใจก็สามารถที่จะสมัครกันได้เลยนะทุกคน